เราต้องบอกให้ได้ก่อนว่า เราจะอนุรักษ์อะไร โดยปกติถ้าสมมติว่าเราพูดในชุมชนใช่ไหมพูดในชุมชนหัวตะเข้ที่เรากำลังมาเนี่ย เราก็จะบอกว่าเนี่ย อันที่หนึ่งหัวตะเข้เนี่ย มันยังเป็นที่อยู่อาศัยของคนจำนวนหนึ่ง ที่อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับอันที่สองเนี่ยมันยังมีสิ่งก่อสร้างที่สัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมอยู่ซึ่งมันแตกต่างจากฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นกันอยู่ซึ่งมันแปลงสภาพไปแล้ว นะครับอันที่สามก็คือ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันยังเป็นความทรงจำที่ที่เรายังเห็นอยู่ณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้ามันหายไปเนี่ย นั่นก็หมายความว่าหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ ในพื้นที่ก็จะหายไปนี่คือเรื่องง่ายๆที่เวลาไปเล่าให้กับชาวบ้านฟัง คราวนี้ชาวบ้านเขาเลยเข้าใจครับว่าว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยของเรามันก็สำคัญอยู่ การอนุรักษ์มันคือต้นทุนทางวัฒนธรรมต้นทุนทางวัฒนธรรมมันตีมูลค่าไม่ได้แต่มันเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้นั่นหมายความว่าถ้าคุณสามารถ <coughs> ที่รักษาอาคารเก่าหรือชุมชนเก่า สิ่งที่คุณจะได้มาก็คือว่า คุณจะประหยัดค่าก่อสร้างอาคารใหม่เพราะคุณสามารถใช้ของเก่าและปรับปรุงฟื้นฟูให้มันดีขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยใหม่ อันที่สองเนี่ย เมื่อคนยังอยู่ในพื้นที่ได้รับการปรับปรุงฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในชุมชนย่อมดีขึ้นนั่นหมายความว่าค่ารักษาพยาบาลก็จะน้อยลง ต่อมาก็คือต้นทุน <coughs> ทางเรื่องการท่องเที่ยวซึ่ง <coughs> ซึ่งเรามักจะพูดเสมอว่าการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมันสามารถก่อให้เกิดรายได้ได้มันจะมีคนนักท่องเที่ยว อีกเป็นจำนวนมากที่โหยหาความเป็นท้องถิ่นความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละย่านเหมือน
อย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงหลังมาคลุกคลีกับ ที่ตลาด บ่อย แล้วแบบมันเจอแบบ คนที่มาเที่ยวเนี่ยคือมันบางทีเดินมาแค่ครึ่งทางเงี้ย แล้วก็แบบเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก็กลับทีพอ บ้านเรามันเป็นหลังสุดท้ายไง คือเราก็เลยแบบ รู้สึกแบบ ยึดอะแบบเฮ้ยเดี๋ยว เราทำนี่เนี่ย มันจะดึงคนมาได้ไหมอย่างเงี้ยว่า เปลี่ยนฝรั่งที่เคยมาที่เนี่ยที่เคยคุยอะไรเงี้ย คือเขาบอกว่าโรงแรมอ่ะมันเหมือนกันหมด ก็คือเป็นห้องแล้วก็มีทีวีมีแอร์มีตู้เย็นมีอะไรเงี้ยไอสิ่งที่เรามีอ่ะคือแบบที่ข้างนอกไม่มี เออเห็นน้ำเห็นคลองอะไรเงี้ยเห็นเรือเห็นอะไรเงี้ยถ้าแบบถ้าแบบพักที่ ข้างนอก มันก็ไม่มีมันก็ไม่ได้เห็นอะไร คือมันอาจจะสะดวก
ต่อไปอนาคตสิ่งที่คาดหวังก็คือว่าคาดหวังว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันจะมี การขยายผลมากกว่าที่เป็นอยู่ คือไม่ใช่ว่าเราต้องทำคนเดียว แต่มันจะเป็นเครือข่ายที่ทำกันทั่วประเทศไทย วันนั้นน่ะ คนภายนอกจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วการอนุรักษ์มันไม่ใช่เรื่องยากเลย มันยากที่สุดเรื่องเดียวคือ คำถามว่าจะทำหรือไม่ทำ ถ้าเราตั้งต้นว่าเราจะอนุรักษ์ที่เหลือมันจะตามมาเอง